สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องเตชินพาชิมนะครับ วันนี้ผมจะมากินอาหารเช้านะครับ ของโปรดผมเลยนี่ไง ผมไม่กล้านะคะ ผมใส่เอยลงไปแล้วนี่ไง งั้นผมเอาออกมากันนี่ไง ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดตามช่องเตชินพาชิมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดกดแล้วเราไปกินกันเลย
ครับแม่ ก็ อ๋อส่งไอ้ไอ้นั่นกลับหัวไปเดี๋ยวแม่จะงงไง แล้วถ่ายกลับหัวไปผ่านมิเตอร์กลับหัว
อร่อยมากเลยครับทุกคน อร่อยมากเลยครับทุกคน โคตรอร่อยครับ ทุกคนครับ ที่จริงผมกินกับโอวัลตินแต่ว่า ไอ้ที่ผมกินโอวัลที่ผมกินกับโอวัลตินก็เพราะว่า ผมกินกับนมวัวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เพราะว่า นมวัวมันเย็นเกินไป นะครับ ไม่อยากกินแบบเย็นเลยต้องกินโอวัลตินแทน อร่อยมากเลยครับ อืม อืม อร่อยมากเลยครับทุกคน ก่อนจะไปจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเตชินพาชิมด้วยนะครับ
เรียบร้อย
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เตชินด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ เอ๋ถ้าเกิดใคร เอ๋กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไม่ได้ เอ๋ก็ช่างมันนะครับ บ๊ายบาย